จะเรื่องจี้ก็ไม่ใช่ จะเรื่องใหม่ก็ไม่เชิงฮะสำหรับข่าวต่อไป เนื่องจากล่าสุด YNW Melly ของเรานะ ทนายของเขาได้ขอร้องต่อศาลให้ส่งตัว YNW Melly เนี่ยออกจากคุกก่อน หลังจากที่เขาเนี่ยเข้ารับตรวจและผลเป็นบวกฮะ YNW Melly เนี่ยเป็นโรคโควิดและกำลังติดคุกอยู่ เรื่องราวจะเป็นมายังไงศาลจะพิจารณาคดีมาว่ายังไง ก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน ไปเติมพลังกันก่อนดีกว่าครับเรื่องราวมันก็มีอยู่ว่าล่าสุดฮะทนายของ YNW Melly Bradford Cohen เนี่ยได้ออกมาบอกว่าหลังจากที่ศิลปินชาวเซาท์ฟลอริดาอย่าง YNW Melly เนี่ยได้มีอาการปวดหัวหายใจไม่ออกเหงื่อออกท่วมตัวและรู้สึกมึนๆตลอดเวลาเขาก็ได้เข้ารับตรวจและผลเป็นบวกเลือดเป็นบวกฮะ YNW Melly ก็ติดโควิดไปในคุกแต่เรื่องที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่คุณโคเฮนหรือทนายของเขาเนี่ยได้บอกไว้ว่าปัจจุบันเนี่ยเมลลี่เนี่ยน้ำหนักเหลือแค่ห้าสิบสองแล้วพร้อมกับอาการเนี่ยท่าจะหนักมากถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะยื่นขอให้ทางผู้พิจารณาคดีเนี่ยดำเนินการยื่นเรื่องให้ YNW Melly เนี่ยออกมาจากคุกก่อนแต่ไงก็ตามฮะเรื่องนี้ไม่เป็นผลผู้พิพากษาเนี่ยยังคงให้ YNW Melly เนี่ยติดคุกต่อไปพร้อมกับถ้าเกิดว่าคุณต้องการการรักษาที่ดีกว่านี้เนี่ยให้ไปยื่นไปนัดวันเนี่ยแล้วก็เราค่อยมาคุยกันใหม่มายื่นเนื้อหาเรื่องที่ว่าคุณเนี่ยเป็นโควิดแล้วต้องการจะให้พวกเราเนี่ยรักษาคุณแบบพิเศษเนี่ยใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งจะใช้เวลานานมากเลยนะผมบอกได้เลยซึ่งถ้าใครไม่รู้ฮะ YNW Melly เนี่ยปัจจุบันกำลังรอฟังคำพิพากษาหลังจากที่เขาเนี่ยมีคดีเป็นส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมที่เขาติดคุกไปในข้อหาลงมือฆ่าสมาชิกชาวแก๊ง YNW ของตัวเองไปถึงสองคนด้วยกันนะและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยทนายของ YNW Melly ก็ยังบอกอีกว่าทางคุกเนี่ยไม่มีใครจัดการหรือไม่มีใครเตรียมตัวอะไรให้กับ YNW Melly เลยไม่ว่าจะเป็นผ้าปิดปากที่นอนหมอนมุ้งยา YNW Melly เนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยฮะพร้อมทั้งยังบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากแต่คนคนหนึ่งและครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ไม่รู้สึกเสียใจอะไรเลยกับเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะเป็นครอบครัวของผู้เสียหายที่เมลลี่เนี่ยไปก่อคดีไว้ฮะครอบครัวนั้นเนี่ยได้ออกมาบอกว่า ถึงพวกเขาเนี่ยจะรู้สึกสงสาร และโรคโควิดเนี่ยไม่ควรจะเกิดขึ้นกับครอบครัวไหนทั้งนั้น แต่เขาไม่รู้สึกว่า YNW Melly เนี่ยควรจะได้ออกมาจากคุกก่อนที่จะได้รับคำพิจารณาคดีในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ เพื่อนๆรู้สึกว่ายังไงฮะ ผมเนี่ยรู้สึกจะกลัวว่า YNW Melly ของเราเนี่ยแม่งมีสิทธิ์ที่จะตายอยู่ในคุกได้จริงๆนะ เพราะว่า ซิกซ์ไนน์ ของเราใช่ไหม เขาก็เพิ่งได้รับการปล่อยตัวออกมาจากโรคโควิด เพราะ ซิกซ์ไนน์ เนี่ยมันเป็นหอบหืดเว้ย แล้วหอบหืดเนี่ยถ้าเป็นโควิดมีสิทธิ์ตายได้ อย่างที่สองก็คือโลกเนี้ยได้เห็นว่ามีคดีคดีหนึ่งซึ่งคือ ซิกซ์ไนน์ เนี่ยแรปเปอร์ถูกปล่อยมาให้เป็น House Arrest เฉยเลยดังจะตาย คดีนั้นอ่ะเกิดขึ้นแล้ว แล้วคนดังอย่าง ซิกซ์ไนน์ เนี่ยก็ได้ออกมารับการติดคุกในบ้านต่อถึง เจ็ด เดือนด้วยกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะยากที่จะมีใครยอมปล่อยแรปเปอร์ชื่อดัง สองคนออกมาจากคุกให้มาติดคุกที่บ้านพร้อมกันเพราะเรื่องโควิด มันดูจะเป็นไปไม่ได้กันเลยทีเดียวก็ว่าได้ เพื่อนๆรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง peace.